เพียงเธอหลับตาหาเพียงเธอหลับตา จะปรากฏกายหน้าเธอ
สวัสดีค่ะ นี่ไม่ใช่ปรางทองนะคะ ทุกคนไม่ใช่นับปรางนะคะ อันนี้เป็นนับปริง <laughs> ทักทายกันนะคะสำหรับแฟนด้อมทักที่รักทักษะออนที่รักของพวกเรานั่นเอง เมื่อวานนี้ละครแค้น EP 3 ก็เป็นยังไงคะทุกคนถูกใจไหม รู้สึกว่า เริ่มเข้าใจปรางทองหรือยังคะว่าแบบเธอมีความแค้นยังไง อ่ะ ก็ต้องให้กำลังใจหม่อมมิแอฟกันต่อไปนะคะทุกคน ใครตอนนี้เริ่มที่จะแบบว่ายังไง เริ่มที่จะ ถามตัวเองแล้วว่าฉันอยู่ทีมไหน อยู่ทีมปลาเล็กกินปลาใหญ่ หรือจะให้ปลาเล็กสู้ปลาใหญ่ หรือว่าอยู่ทีมที่แบบว่า เกลียดนับปรางไม่ลงเหมือนแอสคะสำหรับแอสแล้วก็อะไรที่นับปรางว่าดี แอดก็ว่าดีหมดแล้วค่ะ ดูสิแม้กระทั่งชุดนะคะ ทุกคนนับปรางใส่ชุดดำก็ดำตาม ถึงจะดำยังไงดูรองเท้าก่อน เพื่อนๆคะหลายคนอาจจะเห็นหัวคลิปแล้วว่าแอดตัดคลิปสั้นๆนะคะ ของมามีแอฟทักษอรแล้วก็น้องต่อมาอยู่ด้วยกัน ต้องบอกว่าวันนี้รู้สึกคิดถึงคุณธนภพเขาค่ะ สาเหตุมาจากอะไรรู้ไหม มาจากที่แอดนะคะ ได้ดูคลิปเรียวของหมอมีได้ดูคลิปที่ หมอมีแอฟทักษอรนะคะ ลงโปรโมทละครแค้นแล้วก็มีฉากสวีทหวานของน้าปราง ปรางทองกับอนนบ พอเห็นฉากสวีทหวานแหววกันอยู่ที่ริมทะเลแล้ว ก็ทำให้แอดมินนะคะ คิดถึงที่ชงของอาออนทุกคน เห็นฉากแบบว่า love scene แล้วคิดยังไง คิดถึงวะ มีใครคิดถึงฉาก love scene ของที่ชงกับอาออนบ้างคะ เพื่อนๆล่ะอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีแอปทักษอรนะคะ เริ่มที่จะเล่นบท love scene จริงๆแล้วนะ ไม่ได้ใช้มุมกล้องมีอะไรแบบว่าให้ได้ฟินได้จิ้นกัน อย่างซีรีส์หารักด้วยใจเธอใช่ไหมที่ปล่อยออกมา love scene กับน้องนนท์นั่นก็ มีจุ๊บจริงนะคะทุกคน ส่วนกับอันนบเนี่ย ถ้าใครที่ย้อนกลับเข้าไปนะคะ ไปฟัง เปิดกองวิก3เอ้ยโอ้ยทำไมเอ่ยชื่อผิด ที่พี่แอนทองประสมนะคะ มาพูดถึงบทน่ะ บทของปรางทองนะคะ แล้วก็ช่วง love scene น่ะ พี่แอนบอกว่าโจทย์แรกเลยก็คือแบบ จะหาหนุ่มคนไหนมาเล่นบท love scene ที่ทำให้แอฟทักษอร รู้สึกไว้ใจอ่ะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบ เขาเรียกอะไรนะ โดนเอาเปรียบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง พี่แอนก็บอกว่าปุ๊บหน้าของดีเจพุทธก็ลอยมาเลยเพราะรู้ว่าคู่นี้นะคะเขาเป็นเพื่อนกันมานานมามีแอฟทักษอรสนิทสนิททั้งครอบครัวเลยคือแบบเป็นกลุ่มเพื่อนรักกันมาก็เลยคิดว่าหนุ่มคนนี้แน่นอนเลยที่จะต้องมารับบทเป็นอันนบแล้วสามารถที่จะเข้า love scene กับแอฟทักษอรได้โดยที่ไม่ได้เคอะเขินซึ่งทุกคนก็เห็นแล้วนะคะว่าพอมามีแอฟทักษอรลง IG ไปทุกคนนี่มีคนเข้ามาแซวเยอะมาก ซึ่งคุณทักษรนะคะเขาก็ลงแบบแคปชั่นใน IG ว่าแท็กเหมือนแพร่มาดูเขารักกันแล้วก็แท็กหาน้องแต้วนะคะโอ้โหพอหมอมีแอฟทักษรลงคลิปนะคะตัวตึงแอดมินโพลิพัสจัดให้เนี่ยรีบเข้ามาแซวเลยนะคะว่าคุณครูคะมีนักเรียนแอบซูมตอนจุ๊บ ค่ะ ซึ่งแม่แอฟก็รีบเข้ามาตอบว่ามาให้ตีซะดีๆ ทุกคนคิดว่าใครอยากจะมาซูม ซึ่งก็มีคอมเมนต์มาแซวนะคะว่าวันนี้พ่อทิมกินซอยจุด้วยค่ะแล้วอีกคอมเมนต์หนึ่งก็แซวกลับว่าต้องไม่ใช่แม่จุ๋ยแน่ๆเลยที่มาซูมทุกคน เราจะต้องรีบแท็กให้คนมาดูนะคะว่าคนเขารักกันเนี่ยนอกจากที่จะแท็กแบบว่าน้องแต้วมาดูแล้วแอดก็จะต้องแท็กที่ชงมาดูด้วยนะคะว่าที่ชงนับปรางเขาสวีทกับอันนบนะคะอยู่ริมทะเล <laughs> แท็กให้ที่ชงมาดูด่วนเลยค่ะ <laughs> โอ้ว่าแล้วก็คิดถึงทุกคนคิดถึง ฉาก love scene ของขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอเนาะ อิน พอมันมีแอฟทักษอรนะคะลงคลิปเนี่ยแน่นอนนะคะน้องนนท์ก็รีบมากดไลค์น้องตีก็รีบมากดไลค์กดหัวใจให้นะคะสองหนุ่มคู่จิ้นนี่ก็น่ารักจริงๆว่าด้วยเรื่องของแอปนนท์ แอดเห็นน้องนนท์นะคะเขาก็ลงรูป เหมือน happy birthday คุณแม่มันมีแอฟทักษอรก็รีบเข้าไปคอมเมนต์เลยนะคะว่าแบบ happy birthday คุณแม่ของน้องนนท์ด้วย อยากดูละครหารักด้วยใจเธอแล้วทุกคนตอนนี้กระแสที่เมืองจีนเนี่ยคนกำลังเรียกร้องมากๆเลยคือเป็นกระแส fever ในเมืองจีนแล้วนะคะว่าแบบ ตัวต้นฉบับเนี่ยทำไว้ดีแล้วตัว casting เมืองไทยก็น่าดูมาก คือมันไม่มีความเคลื่อนไหวเลยตอนนี้ทุกคนว่าเมื่อไหร่เขาจะ on air แต่แอดคิดว่านะคะตอนที่ on air ในเมืองไทยเนี่ยกระแสไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะปังไหมเพราะว่า มันไป on air อยู่ช่อง GMM 25 แต่เชื่อว่ากระแสที่เมืองจีนดีแน่นอนเพราะว่าแม้ตัวนนกุลเองนะคะทุกคนคือนนกุลเป็นคนที่มีชื่อเสียง ที่อยู่ต่างประเทศนะเป็นแบบแฟนอินเตอร์ของนนกุลเยอะมาก รอดูเลยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ย พอปล่อยออกไปแล้วมันจะแบบมันจะจิ้นมันจะฟินมันจะ sweet ขนาดไหนแล้วแบบ costume ทุกอย่าง perfect เรื่องนี้หม่ามีแอฟทักษอรสวยเวอร์อลังอีกแล้ว ที่แอดคิดว่าละครใกล้จะ on air เพราะว่าตอนนี้เทปตีท้ายครัวนะคะ ที่หม่ามี้แอฟทักษอรเนี่ยไปเซอร์ไพรส์นะคะ ไปเซอร์ไพรส์น้องเอิร์ธเนี่ย เหมือนว่าวันที่ 18 นี้ก็จะ on แล้วนะทุกคน เพราะฉะนั้นเชื่อว่า หารักด้วยใจเธอเนี่ยใกล้แล้วล่ะ ใกล้แต่ไม่รู้ว่าจะใกล้เมื่อไหร่ ส่วนอีกหนึ่งที่แอดอยากจะพูดถึงนะคะ โอ้ ลืมไปวันนี้หม่ามี้แอฟทักษอรมีงานอีเวนต์นะคะ ที่เซ็นทรัลพระราม 3 ตอนที่แอดทำคลิปอยู่เนี่ยก็น่าจะเริ่มแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว เพราะว่าเขาเริ่มที่แบบว่า 5:30แอดทำคลิปก็ราวๆ 5 โมงเย็นแล้วนะคะ ของเมืองไทย เพราะฉะนั้น ทุกคนก็เข้าไปดู น่าจะต้องมีไลฟ์สดแหละในเพจของDestiny Clinic นะคะ วันนี้หม่ามี้แอฟมีงานที่พระราม 3 ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเดี๋ยวจะมีให้สัมภาษณ์นักข่าวเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ หรือเปล่า เดี๋ยวก็รอคลิปหลังจากงานจบนะคะ ทุกคน คุยกันเรื่องอะไรอีกอะทุกคน เหมือนหาเรื่องแต่งตัว หาเรื่องแต่งตัวมาคุยกับเพื่อนๆอ้ออีกเรื่องนะคะ คือเรื่องละครเรื่องใหม่ของหม่ามี้แอฟทักษอรทุกคน หม่ามี้แอฟทักษอรเนี่ยจะต้องมีละครหนึ่งเรื่องแน่นอนนะคะ ซึ่งตัวแอดนะก็ค่อนข้างจะมั่นใจ ไม่ได้ 100% นะคะ ก็แบบหาข่าวว่าไม่ว่าจะเป็นใน Twitter ในพันทิปในอะไรมาให้เพื่อนๆดูก็คือ มีความเป็นไปได้นั่นแหละ ทุกคนว่าหม่ามี้แอฟทักษอรน่าจะไปอยู่ในมือของพี่สัน เพราะว่าพี่สันเองก็เพิ่งจะแบบลงโพสต์ว่า เดี๋ยวก็จะเริ่มจะเปิดกล้องแล้ว ซึ่งหม่ามี้แอฟทักษอรก็ไปกดไลค์ด้วยนะ ทีนี้ในพันทิปนะคะ ในกลุ่มคนรักของหม่ามี้แอฟทักษอรนะเขาก็เหมือนจะแบบชี้เป้านิดๆว่าเห็นหม่ามี้แอฟทักษอรนะไป follow นะคะ ปรางกัญญารัตน์หรือว่าเลดี้ปราง เอ๊ะ หรือว่าทั้งคู่นี้กำลังจะมีงานร่วมกัน เพราะว่าตอนนี้เลดี้ปราง โอ้ยพันกัน ก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ มีความเป็นไปได้ที่จะมาประชันบทกับหม่ามี้แอฟทักษอรไหม อันนี้ก็รอลุ้นนะคะ โอ้โห ถ้าน้องปรางนะคะ ทุกคนถ้าปรางกับทักษอรอยู่ด้วยกัน โอ้โห ไม่รู้นะ รู้มาฟังแน่นอน ซึ่งน่าจะอยู่ในมือของช่องวัน มีความเป็นไปได้ที่พี่สันจะดึงสองคนนี้มาคู่กัน ก็ต้องรอดูทุกคนว่ามันเป็นไปได้ขนาดไหน เพราะว่าหม่ามี้ยังไม่ได้ วงในวงนอกอะไรยังไม่ได้มีข่าวออกมามากมาย แอดก็พยายามหาข่าวเท่าที่แอดจะหาได้แหละทุกคน ประเด็นก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ โอเค ไปดูละครแค้นกัน EP 4 ต่อค่ะ โอเคค่ะทุกคนที่วันนี้แอดทำคลิปนะ ไม่มีอะไรเลย รู้สึกคิดถึงแอฟต่อมากๆ แค่นั้นเอง ก็รอดูว่าพี่เติ้ลนะคะ พี่เติ้ลสัมภาษณ์หม่ามี้แอฟเนี่ย เทปเติ้ลรู้โลกรู้เนี่ยจะ on เมื่อไหร่ แล้วก็อยากจะเห็นพี่เติ้ลขยี้นะคะว่าธนภพเนี่ยเผาหม่ามี้ขนาดไหน แล้วหม่ามี้จะเผาธนภพคืนขนาดไหน คิดถึงคู่นี้มากจริงๆทุกคน ก็รอกันต่อไปนะคะว่า จะมีใครจับทั้งคู่มาคู่กันอีกไหม ผู้จัดละคร จะได้ยินเสียงของแฟนคลับ FC แอฟต่อไหม ก็ต้องลุ้นกันต่อไปค่ะ แต่สำหรับแอดแล้วรักคู่นี้เสมอ รอคู่นี้เสมอจ้า แต่ว่าใดๆคือ <laughs> รองเท้าส้มมากจ้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ดูคลิปของแอดจบแล้วแล้วยังไม่ได้ดูไลฟ์สดของ Destiny Clinic เข้าไปดูย้อนหลังได้ใน Facebook ของ Destiny Clinic เลยนะคะมันมีแอฟทักษอรใส่ชุดสีส้ม แล้วก็มีพูดถึงงานแฟนมิทติ้งที่หมามีแอฟไปเซอร์ไพรส์นนกุลด้วยนะคะ แล้วก็ยังบอกว่า ตัวหมามีแอฟเองเนี่ย ก็อยากจะมีแฟนมิทติ้งแฟนดอมของ ทักที่รักนะคะ ทักษรที่รัก ทุกคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะๆนะว่าหมามีน่ะจะต้องจัดแฟนมิทติ้งแล้วนะ ส่วนถ้าหมามีไม่รู้ว่าจะจัดแบบไหน ก็ให้นนกุล เป็นผู้จัดได้นะ แนะนำได้นะ ทุกคนไปดูนะคะหมามีใส่ชุดสีส้มค่ะ รับรองด้อมส้มได้กรี๊ดแน่ๆ